สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับ Wonder Y กับการเล่าหนังแบบ YY เช่นเคย วันนี้เรามากับเรื่อง The Way He Looks หรือชื่อภาษาไทยก็คือมองเห็นรักนะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้ทำมาจากหนังสั้นนะครับ มีชื่อเรื่องว่า I don't want to go back alone สำหรับฉบับหนังสั้นนะครับ สามารถหาดูได้ตาม YouTube ได้เลย ก่อนที่จะไปฟังแอดขอกำลังใจคนหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลย ลีโอ นักเรียนมัธยมปลายผู้พิการทางสายตาที่ดิ้นรนเพื่ออิสรภาพจากครอบครัว และเพื่อนสนิทของเขาจีน่ากำลังคุยกันเรื่องที่พวกเขายังไม่เคยจูบกับใครเลย ลีโอมีความรู้สึกกังวลใจ เพราะเขาไม่คิดว่ามีใครอยากจะจูบกับเขา จีน่ามักจะเดินไปส่งลีโอที่บ้าน แม้ว่าบ้านพวกเขาจะอยู่คนละทิศก็ตาม ที่บ้านแม่ของลีโอกังวลกับการที่จะปล่อยให้เขาอยู่คนเดียว แต่เขาก็ยืนยันว่าเขาจะไม่เป็นไร เขาสามารถดูแลตัวเองได้ และแม่ของเขาก็ตกลงให้เขาอยู่คนเดียวได้ แต่อยู่ภายใต้เงื่อนไขของเธอ ที่โรงเรียน ฟาบิโอและเพื่อนร่วมชั้นชอบบูลลี่ลีโอเพราะเสียงเครื่องพิมพ์อักษรเบรลของเขา แต่ก็ดีที่มีจีน่าคอยปกป้องลีโออยู่เสมอ วันเดียวกันนั่นเองก็มีนักเรียนใหม่ชื่อกาเบรียลมาเรียนร่วมชั้นด้วย และเขาก็ได้นั่งข้างหลังลีโอ จีน่าก็แสดงถึงความสนใจในความหล่อเหลาของเขา รวมถึงสาวๆคนอื่นในชั้นด้วย ลีโอและจีน่าเริ่มสนิทสนมกับกาเบรียลมากขึ้น และพวกเขาก็ได้เดินกลับบ้านพร้อมกันเป็นประจำ วันหนึ่งลีโอต้องเดินกลับบ้านเพียงลำพัง เขาจึงได้เจอกับแก๊งของฟาบิโอ พวกเขาต่างพากันล้อเลียนและแกล้งลีโอจนทำให้เขาสะดุดล้ม และเมื่อเขากลับถึงบ้านช้า พ่อแม่ของเขาก็กังวลใจและเป็นห่วงมาก จึงบ่นให้เขาต่างๆนานา เขารู้สึกรำคาญกับการที่พ่อแม่ปกป้องเขามากเกินไป ทำให้เขารู้สึกไม่เหมือนกับเด็กคนอื่น และไม่เป็นอิสระ ต่อมาลีโอบอกจีน่าเรื่องที่เขาสนใจที่จะเรียนต่อที่ต่างประเทศ เพื่อที่จะเป็นอิสระจากทางบ้าน และเขาก็ไม่ได้บอกพ่อแม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย ที่โรงเรียนครูสั่งให้จับคู่ทำรายงาน แต่มีเงื่อนไขอยู่ว่าต้องทำงานกับเพศเดียวกัน ทำให้จีน่าผิดหวังเล็กน้อยที่ไม่ได้คู่กับลีโอ ส่วนลีโอก็ได้คู่กับกาเบรียล ระหว่างช่วงการทำรายงานลีโอและกาเบรียลได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการไปทานข้าวและดูหนังด้วยกัน ทำให้สองคนสนิทกันมากขึ้น 2-3 วันต่อมาลีโอพยายามสอนอักษรเบรลให้กาเบรียล แต่เขาคิดว่ามันยากเกินไปที่จะเป็นไปได้ ลีโอจึงบอกเขาว่าการขี่จักรยานก็เป็นไปไม่ได้สำหรับเขาเหมือนกัน ในคืนหนึ่ง กาเบรียลได้แอบพาลีโอไปดูจันทรุปราคาด้วยกัน ทำให้ทั้งสองได้ใช้เวลาในยามราตรีที่ดีด้วยกัน ระหว่างทางกลับบ้าน กาเบรียลก็นึกขึ้นได้ว่าเขาลืมเสื้อกันหนาวที่บ้านของลีโอ และขอให้ลีโอเอามาให้เขาวันหลัง และในคืนเดียวกันนั่นเอง ลีโอก็ได้แอบเอาเสื้อของกาเบรียลมาดม และเขาก็นอนโดยสวมเสื้อของกาเบรียลและช่วยตัวเองไปด้วย ทำให้เรารู้ว่าลีโอแอบชอบกาเบรียลอยู่ วันต่อมามีเอเจนซี่ได้โทรแจ้งลีโอว่ามีเอเจนซี่อเมริกันที่สามารถดูแลเรื่องการเรียนแลกเปลี่ยนของนักเรียนที่มีความพิการทางสายตา ลีโอรู้สึกดีใจมาก การทำงานคู่กันทำให้กาเบรียลได้ไปส่งลีโอที่บ้านโดยไม่มีจีน่า เพราะพวกเขาคิดว่าเธอทำรายงานอยู่ที่ห้องสมุด และเธอก็โกรธมากที่พวกเขาเดินกลับบ้านโดยไม่รอเธอ วันต่อมาพวกเขารอกลับพร้อมเธอ แต่เธอกลับทำเป็นเมินพวกเขาซะเอง ในที่สุดลีโอก็ได้บอกพ่อแม่ถึงเรื่องที่เขาอยากจะไปเรียนแลกเปลี่ยนต่างประเทศ และพวกเขาก็ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ทำให้พวกเขามีปากเสียงกันเล็กน้อย ต่อมาพ่อก็ได้พูดถึงเรื่องนี้เป็นการส่วนตัวกับลีโอ พ่อเข้าใจลีโอ แต่เขาก็ยังไม่สบายใจ เพราะเขาเป็นห่วงลีโอมาก เพื่อนทั้งสามได้ไปงานปาร์ตี้ที่บ้านของคาริน่า ส่วนจีน่าก็หลบหน้าลีโอ เพราะเธอยังงอนเขาอยู่ เธอไปดื่มกับกาเบรียลและสารภาพว่าเธอรู้สึกว่ากาเบรียลเข้ามาแทนที่เธอในชีวิตของลีโอ และลีโอจะไม่คิดถึงเธอถ้าเขาไปอยู่ต่างประเทศ หลังจากนั้นจีน่าจึงพยายามจูบกาเบรียล แต่เขาก็ไม่เล่นด้วย ในขณะเดียวกันลีโอไม่เต็มใจที่จะเล่นเกมหมุนขวดกับเพื่อน แต่ก็ถูกเพื่อนๆบังคับจนเขายอมเล่น เมื่อมันหมุนมาที่ลีโอ ฟาบิโอหลอกเขาว่าเขาได้จูบกับคาริน่า แต่สุดท้ายเขาก็คว้าสุนัขของคาริน่ามาให้ลีโอจูบ ท่ามกลางความสะใจของเพื่อนๆ แต่ก็ยังโชคดีที่จีน่าเข้ามาเห็น จึงลากลีโอออกไปก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้น แต่เธอก็ไม่ได้บอกเขาว่าฟาบิโอจะทำอะไร ลีโอรู้สึกโมโหกับสิ่งที่เธอทำมาก เพราะเขาคิดว่าจีน่าจะไม่ให้เขาได้จูบกับคนอื่น ทำให้จีน่าโกรธเขามากกว่าเดิม แล้วเธอก็จากไป จากนั้นกาเบรียลก็ออกมาและบอกเขาว่าจะพาลีโอกลับบ้าน แต่ลีโอรู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก ที่ทุกคนคอยควบคุมเขาและไม่ปล่อยให้เขาได้จูบกับใคร จากนั้นกาเบรียลจึงพุ่งเข้ามาจูบเขาและเดินจากไปอย่างรวดเร็ว วันต่อมาที่โรงเรียนมีการไปแคมปิ้ง ไม่มีใครสนใจลีโอ ทำให้เขาได้นั่งอยู่คนเดียวบนรถบัส ส่วนกาเบรียลก็นั่งข้างๆคารีนากาเบรียลเข้าไปหาลีโอที่เต็นท์และอ้างว่าคืนนั้นเขาเมามากจนจำอะไรไม่ได้เลย รวมถึงการจูบ ซึ่งลีโอก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลย ต่อมาระหว่างที่เพื่อนๆกำลังเล่นน้ำที่สระ กาเบรียลก็ได้ช่วยทาครีมกันแดดให้ลีโอ ซึ่งฟาบิโอก็ได้ล้อเลียนถึงความสนิทสนมของพวกเขา จากนั้นลีโอก็ให้กาเบรียลรอเป็นเพื่อนเขาที่สระ ในขณะที่ทุกคนอาบน้ำในห้องน้ำรวม เขารู้สึกอายที่จะไปอาบน้ำร่วมกับคนอื่น หลังจากรอทุกคนอาบน้ำเสร็จ พวกเขาก็มาที่ห้องน้ำ ขณะอาบน้ำ กาเบรียลก็ได้จ้องไปที่ร่างเปลือยเปล่าของลีโอ และดูเหมือนว่าน้องชายของเขากำลังถูกกระตุ้นให้ตื่น เขาจึงรีบถอยออกไปและนำผ้าขนหนูมาปิดไว้ด้วยความเขินอาย คืนนั้นเอง จีน่าและลีโอก็ได้ทำความเข้าใจกัน รวมถึงเรื่องที่ฟาบิโอจะเอาหมาให้เขาจูบ และพวกเขาก็ได้คืนดีกัน ลีโอเดินตามหากาเบรียล พอเห็นกาเบรียล จีน่าก็บอกว่าเขากำลังจูบกับคารีน่าอยู่ พวกเขาจึงไปดื่มด้วยกัน ทำให้ลีโอเปิดใจกับจีน่าว่าเขารักกาเบรียล จีน่ารู้สึกช็อกมาก เพราะดูเหมือนว่าเธอก็แอบมีใจให้ลีโออยู่ เธอจึงเดินจากไป ทำให้เขาต้องอยู่คนเดียว ลีโอจึงเดินตามหาจีน่า กาเบรียลและคารีน่าจึงชวนเข้ามาเล่นน้ำด้วยกัน ทำให้ลีโอไม่สบายหลังกลับจากทริป เขาเลยไม่ได้ไปโรงเรียน จีน่ามาเยี่ยมเขาที่บ้าน และทั้งสองก็ได้เคลียร์ใจกัน จีน่าก็พร้อมสนับสนุนความรักของเขาอย่างเต็มที่ วันต่อมาเธอจึงบอกให้กาเบรียลไปเยี่ยมลีโอ เขาจึงมาหาลีโอที่บ้าน ทั้งสองก็ได้พูดคุยเรื่องต่างๆ และเมื่อลีโอถามเขาว่าเขาได้จูบกับคารีน่าหรือเปล่า กาเบรียลยอมรับว่าคารีน่าพยายามจะทำ แต่เขาก็ปฏิเสธเธอ กาเบรียลยังสารภาพว่าเป็นลีโอต่างหากที่เขาสนใจ และเขาก็ยังจำที่เขาจูบลีโอที่ปาร์ตี้ของคารีน่าได้ อย่างไรก็ตาม เขาก็สงสัยเกี่ยวกับความรู้สึกของลีโอที่มีต่อเขา ลีโอจึงตอบคำถามด้วยการจูบกาเบรียล ที่โรงเรียน ขณะที่พวกเขากำลังรายงาน ก็มีเด็กใหม่เข้ามา และดูเหมือนว่าจีน่าจะรู้สึกเขินเป็นพิเศษ หลังจากเรียนเสร็จทั้งสามก็ได้เดินกลับบ้านด้วยกัน โดยมีลีโอเกาะแขนของกาเบรียล ทำให้ฟาบิโอและเพื่อนๆแซวถึงความสัมพันธ์ของพวกเขา ทำให้ลีโอเปลี่ยนจากเกาะแขนไปจับมือของกาเบรียล ซึ่งทำให้เพื่อนๆและฟาบิโออึ้งไปตามๆกัน ฉากสุดท้ายของภาพยนตร์เรื่องนี้คือลีโอขี่จักรยาน โดยมีกาเบรียลนั่งข้างหลัง เพื่อช่วยเหลือเขา Happy Ending เวอร์ จบแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่อง The Way He Looks และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ถึง 7.9 และเว็บไซต์ Rotten Tomato จากนักวิจารณ์ได้ 93% ส่วนของคนดู 89% เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง ชอบไม่ชอบอย่างไร สามารถแลกเปลี่ยนที่ข้างล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ